เหมือนขนมมันไม่ใช่อาหารเลย
เฮียถึงย้ำไงแดงส้มนะ
ส้มแดงแดงส้มเนี่ยแค่นี้อาจารย์แล้วเดี๋ยว
ทิ้งไว้สักพัก
พักนะเดี๋ยวผมจะทำน้ำจิ้มทำน้ำราดเลยทีเดียวเลยเอานี่ออกไปอีกหม้อหนึ่งเข้มมาว่าใส่น้อยแล้วนะ
โอเค มันต้องอาศัยความชำนาญผลงานที่ทำอยู่เมื่อวานนี้ก็หน้าตาออกมาอย่างนี้อันนี้สูตรใหม่ ซอบอกลืมซื้อกุนเชียง ครับเพื่อนๆครับ
ครับผม
ผมอยู่กับเฮียเออร์ ตอนนี่เท่าไหร่5 โมงเย็นเนาะ5 โมงเย็น
5 โมงเย็น สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดี
สวัสดีครับเฮียครับ
ไม่เปิดเลยอาจารย์
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อ๋อ ที่จะทำหมูแดง
ที่สัญญาไว้คลิปที่แล้ว
ครับผม
เฮียเออร์ก็เจ้าแห่งการบอกสูตรอีกแล้วสร้างงานสร้างอาชีพเนาะ
จะเริ่มเลยนะ
ครับ
อันนี้แต่หมูยังไม่มาเราจะเอาทำเครื่องปรุงไว้ก่อนก็มีเนี่ยที่ให้ดูอาจารย์ดู
ทำน้ำหมัก
มีแค่นี้เนี่ย
ฮะ
น้ำผึ้ง น้ำเปล่า
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งน้ำเปล่าสีน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวซอสแค่นี้เอง
สีผสมอาหาร
ครับเตรียมอาหาร
ขวดน้ำผึ้งนี่สีเหมือน
น้ำผึ้ง <laughs> ใส่ก็ไม่ต้องเยอะมากอาจารย์ใส่แค่พอประมาณ นี่สำหรับ2 โลกว่านะสันคอนะ เนี่ย ไอเนี้ย
เฮียก็ทำทีละ2 โลกว่าใช่ไหมฮะ
ครับ 2 โลกว่า
แค่นี้เนี่ยหมดไปแค่นี้เองอะเมื่อกี้
ครับ ครับผมเฉพาะ2 โลทำเฉพาะวันละแค่นี้
ครับ
น้ำตาลเยอะหน่อยเพราะว่ามันต้องออกหวาน แต่ผมไม่เคยใช้ตวงนะ ผมไม่เคยใช้ตวงผมกะเอาทั้งที่ทุกอย่าง
ครับ
ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอส น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เนี่ยแค่นี้แล้วก็สีผสมอาหาร สีแดงส้มแดง
ไหนไหนขอดูใกล้ๆ
ส้มแดงนะครับเนี่ย
ส้มแดง
นะส้มแดง
อันนี้คือสีที่ของหมูแดงนั่นแหละ
นะครึ่งซอง ครึ่งซองนะ ซองหนึ่ง2 บาท
คือเฮียใช้ไปครึ่งแล้ว
ครึ่งหนึ่งแล้วเหลือครึ่งหนึ่ง
<laughs> เหลือครึ่งหนึ่งก็มาใช้
แค่นั้นเองอาจารย์
นี่แหละ
แล้วเรารอหมูยังไม่มาส่งผมเลย
เดี๋ยวหมูมาส่งแล้วก็เอาหมักลงในนี้นานไหมฮะ
ครับ ก็สักพักหนึ่งอ่ะประมาณกะประมาณสัก10-20 นาที10 นาที
แล้วทำไงต่อ
ก็
อบ
อบเลย
เลย
อบเลยแค่นี้เอง เดี๋ยว
อบนานไหม
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
ครับผม
อบเตาอะไรอะเตา
เอาเตาแตะก่อนผมก็เตาถ่านแหละเตาถังใหญ่220อะถัง220
ที่เคยเห็นในคลิปก่อนหน้านี้
ครับผมครับผม
ไอถังที่ลงทุนมานะ <laughs> ถังเดียวกันแหละที่ทำหมูกรอบเนาะ
นั่นแหละ <laughs> ถังเดียวกันแหละ ครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นเฮียพูด
ยังขาดเมื่อกี้ยังขาดถั่วงา
ยังขาด อ๋องาเมื่อเช้าเห็นมีงาเป็นเกล็ด
ไม่ใช่อันนี้
ไอ้นั่นน้ำตาล
น้ำตาล
งาลงไป
นะครับ เนี่ยแค่นี้เองเดี๋ยวรอหมู
เดี๋ยวรอหมูมาเดี๋ยวมาดูใหม่
ไม่ใส่สีแดงนะถ้าเป็นสีแดงเดี๋ยวไม่สวย
หมูกี่โลนะฮะ
หมูประมาณ2.5 โลสันคอ
สันคอ
ใช้สันคอไม่นุ่ม ใช้สันคอ
ใช้แต่สันคออย่างเดียวนะ
ครับผม
แล้วเมื่อกี้ก่อนเปิดกล้องเฮียพูดถึงเรามีคลิปทำหมูกรอบไปแล้วอันนั้นสูตรอย่างหนึ่งแต่เฮียค้นพบสูตรใหม่
ครับ ครับ
ยังไงนะฮะ ที่เฮีย
ไม่ต้องต้มไม่ต้องจิ้มไม่ต้องแช่น้ำส้ม
ที่เมื่อเช้าผมกินนะ
ครับผม
ก็คือสูตรนี้มันก็กรอบปกติเนี่ย
กรอบปกติครับ
แล้วทำยังไงถ้าไม่ต้มไม่จิ้ม
ก็
ไม่ทา
ล้างน้ำเสร็จนะ บั้
ครับ
งเสร็จทาเกลือ
อืม
ทาเกลือเสร็จอบเลย
อบเลย
อบ2 ชั่วโมง
ออกมาสวยเลยแล้วเช้าทอด
สวย ทอดเลย ทอดแต่เราจะทอดแบบไฟแรงไม่ได้
ครับ
เราต้องทอด ขั้นแรกไฟอ่อน
ครับ
พออ่อนดูว่าทางว่ามันเริ่มแตกเราถึงจะเร่งไฟเลย
อ่า
มันจะช้ากว่าตอนที่เราต้มแต่มันจะรัดขั้นตอน ไม่เหมือนกันถ้าต้มเลยเนี่ยอบเช้ามาไฟแรงทอดปุ๊บขึ้นได้เลยมันก็จะเร็ว
อ่า ครับ
ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีก็ขายได้กินได้แต่เวลาตอนเช้าทอด
พอนั่นต้มแล้ว
ต้มแล้วแต่เราอบสดเนี่ยเช้ามันใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
อ่า
ครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้อะ
ครับ
เพราะว่าเราต้องเร่งไฟอ่อน
ทอดนะ
ไฟอ่อนก่อนแล้วก็ค่อยมาเร่งไฟทีหลัง
ค่อยๆ ไม่ให้ดูหรอกแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาคลิปของเดิมอ่ะไว้ตอนท้าย
อืม
เพื่อนๆก็ฟังตรงนี้นะก็ลองไปดูลัดขั้นตอน
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าสูตร advance จากผู้ทำจริงเนาะ
อืม
เฮียก็ทดลองไปเรื่อยใช่ไหมเนี่ย
ครับลองไปเลยฮะ
ทดลองไปเรื่อย
ไม่ต้องต้มไม่ต้องจิ้มไม่ต้องตากแดดไม่ต้องทาน้ำส้ม
อ่า
ไม่ต้องสูตรไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
ฮะ ฮะฮะ
สดๆเลย
ตอนนี้หมูแดงเนี่ยเดี๋ยวรอหมูมาหมักแต่ว่าข้าวหมูแดงมันมีน้ำราดอีกอย่างหนึ่งที่เฮียบอกว่าหรือไงวันหลังเอาไว้คลิปหลังเอาวันนี้เลยเหรอ
ครับ ครับ วันนี้เลย ครับเดี๋ยวแป๊บเดียว
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวหมูพอหมักหมูได้เสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวมันจะน้ำเหลือเนี่ยแหละมันจะผสมน้ำจิ้มมันทำน้ำราดเลย
ทำน้ำราดเลย
ทำน้ำราดเลย
อ๋อ
น้ำราดเลย
ไม่รู้สูตรใครเป็นยังไงไม่รู้
นะ
อย่างที่เฮียพูดเมื่อเช้าเนี่ยมันอยู่ที่ว่าร้านไหนเขาชอบรสแบบไหนใช่ไหม
ใช่ใช่รสแบบไหน ไม่เหมือนกัน อืม
อ่ะมาเดี๋ยวรอหมูมานะฮะมาดู
มาหมูมา จะมาได้ป่านไม่มาสาย หมู
พอดีหมูมาพอดีหมูมา
อ่า
ให้ดูคร่าวๆไปเลยตามที่เฮียก็อธิบาย
เนี่ย
แต่งหมู
แต่งหมูแต่งให้มัน เศษออกมา
เนี่ยที่เตรียมจะทำหมูกรอบ
ครับ
เศษนี่ก็ใช้ประโยชน์อื่นได้
ได้ครับ เอาไปทำลาบทำอะไรอยู่ตอนเช้า อืม
เดี๋ยวบ้างเตรียมทำหมูกรอบ
ครับ มัน2 เซนเนี่ยอาจารย์
มีดคมคม
ครับผมฮะต้องรับตลอดไม่คมไม่ได้เดี๋ยวมีดเดี๋ยวจะโดนมือเรา ไม่คมเลยโดนมือนะ
เพราะเรามัวแต่เถือใช่ไหม
มันฉลับ มันฉลับฮะมันฉลับฟึดเลยอ่ะ
แต่แหลบเข้าเนื้อเลยเพราะเราก็ขดแรงด้วย
อ่า ใช่บางเงี้ยแหละเนี่ยแค่นี้ เดี๋ยวเราก็ ทาเกลือ หั่นให้เสร็จ
สูตรใหม่สูตรใหม่อันนี้สูตรใหม่
อือฮึ
เพราะเดี๋ยวเราเตรียมเดี๋ยวเราจะอบไปพร้อมกับหมูแดง
ครับ
แต่งหมูแต่งหมู
ครับส่วนนี้มันถ้ามันทอดมันจะแข็งเนี่ย ส่วนเนี้ย จะแข็งเลย ไม่อร่อย ตัวไหนหนาเราก็ปาดไปให้มันพอดีพอดีกัน
เพราะมันพาให้แข็งให้เหนียวเนาะ
ครับ กลัวจริงกลัวมีดเนี่ยแต่มันฟลุดมันไปปุ๊บเลย เออ
เคยถามกับคนที่เขา ขายข้าวหน้าเป็ดเขาแล่เป็ดออกมา
อืม
เพื่อจะนั่นนะเขาบอกว่าเนี่ยแหละ ถ้าใครอยากฝึกอยากอะไรเตรีย
อืม
มได้แผลไว้
<laughs>
เพราะเป็ดมันก็จะชิ้นเล็กกว่านี้อะเนาะ
ครับเล็กกว่า
เป็ดย่างอะแล่ออกมา
อืม
แล่ออกมาเพื่อจะเอาทำข้าวหน้าเป็ด หมายถึงเป็ดที่ย่างแล้วอะนะ
ครับ
เขาพูดเหมือนกัน บอกมีดต้องคม
คม ทุกอย่างต้องคมอย่างเดียวเลย
เพราะว่าผมเคยพยายามจะ ซื้อมาเป็นตัวแล้วจะแล่เองไง
โอ้โหแย่
มันดูเขาเหมือนกับง่ายไป
มันต้องรู้จุดด้วยตรงไหนมันแล่ออกไม่ออก
เปล่าไปอัดคลิปมาไปอัดคลิปมาเลยว่าเขาหั่นตรงนี้หนึ่งเขาไปเฉือนตรงนี้สองเขามาจับตรงนั้น
อืม อืม
เราทำตามเขาไม่ได้ไม่คล่องอย่างเขาอะมันติดนู่นติดนี่มัน
อืม อืม
ไม่คล่องไม่แคล่วเหมือนเขา แล้วเขาแบบเหมือนกับเขาต้องมีความรู้สึกใช่ไหมหันไปเจอตรงนั้นหลบ
ใช่แล้วอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนกระดูกตรงไหนออกร่อนออกมา
แล้ว หลบยังไงเบี่ยงยังไงเนาะ
อืม
มันหนาก็แค่นั้นหน่อย
ครับ
นี่ขายต่อวันเลยใช่ไหมฮะวัน
ทุกวันแล้ววันละเดี๋ยวนี้วันละ3 แผ่นแล้วเพราะว่า ต้องมันมีหมูกรอบอย่างอื่นมาช่วยหลายอย่างแต่ก่อน4 แผ่น ลดไปแผ่นหนึ่ง
เพราะนี่เราก็ใส่ในหลายเมนูนะทั้งก๋วยเตี๋ยว
ครับมีแต่ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวเลือดหมู
ก๋วยจั๊บ เลือดหมู ข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดง
แดงผสมกันไป
พี่โรเมื่อเช้าก็ยังกิน เส้นใหญ่ขาหมูใส่หมูกรอบ <laughs> นี่ เรียบร้อย
มาเรียบ นี่แล้วก็เกลือ
เครื่องปรุงรอบตัว
อยู่ใกล้มือนี่แหละไม่ต้องไปไหนเลย
คลิปนี้ก็จะ advance กว่าคลิปก่อนหน้านะฮะ
อ่า
แล้วแต่ใครถนัดสูตรไหนอะไรยังไง
ไม่ต้องเยอะฮะนิดเดียวเค็มมาก ตอนแรกเคยใส่นะโอ้โหคนบอกทำไมเค็มอ่ะว่าใส่น้อยแล้วนะ
มันต้องอาศัยความชำนาญแหละต้องทำบ่อยๆ
ครับ ได้แค่นี้เอง แล้วก็ทาเข้าไปถูเข้าไปเนี่ยให้มันซึมไปฮะ บอกว่าคนดูอย่าดราม่านะมือนะใช้ถุงมือ
ต้องอย่างนี้ใช้ถุงมือจะไปไอ้นั่นได้ไงอ่ะ
ถุงมือไม่ถนัดนะฮะอ๋อครับถุงมือไม่ค่อยถนัด <laughs> ขอมืออย่างเดียว
คนสมัยนี้จะมาถุงไม้ถุงมือสมัย แต่ดั้งแต่เดิมเขาก็ไม่ได้มีถุงมือ
ใช่ ไม่ได้กิน10นี่นะมันเลยก็ไปสุกแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปอบไปอะไรอีกไปทอดอีก
อย่าไปนั่นเลยแล้วแต่
เนี่ยหมูมาละ
หมูมาละหมูมาส่งละเนี่ยร้านเฮียเขาสั่งทิ้งเนี่ยเข็นมาส่งกันเป็นคันรถ
เนี่ยเสร็จแล้วอันนี้ก็ไปทางนู้น
อันนี้เราก็หมักละ
อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวทำหมูแดงตรงนี้ต่อ
ครับ ครับ
2 โลกว่า
มาแล้วครับ ทั้งหมดอันนี้สันคอ
ครับ
2 โลกว่า
2 โลกว่า
ตอนนี้ก็เอามาหั่น เฮียเขาล้างใส่ตู้เย็น
ครับ
ไว้เรียบร้อยเขาจำผิด นึกว่ารอหมูแต่ที่แท้อยู่ล้างใส่ตู้ไว้เรียบร้อยแล้ว
ตัวเรียบร้อยแล้ว หมูแดงเนี่ย
เอาน้ำที่เรา
ตกเรียบร้อยแล้ว
เตรียมไว้มา เราก็หั่นตามสไตล์ที่เราถนัดนะเนาะ
ครับ
แต่ส่วนมากก็จะหั่นเป็นยาวๆอย่างเงี้ยนะเพราะตอนขายเราก็
ครับยาวเงี้ย
จะ หั่น หอมอะไรเนี่ยหอมในนี้หรือเปล่า
ได้หลายๆอย่างครับต้องมองนี้ด้วย
ยืนแล้วหอมอะไรหอมน้ำก๋วยเตี๋ยว
แค่นี้อาจารย์แล้วก็
คลุกเคล้าแล้วมือนั่นแหละ
จำไว้นะส้มแดงนะฮะอย่าเอาแดงนะผสมสีอะ
ฮะ
ถ้าแดงมันจะเป็นสีแบบแดงไม่สวยอะแบบแดงอะไรก็ไม่รู้
แดงแดง เป็นสีแบบอะไรนะของไหว้เจ้าเลย
แดงอมชมพูอ่ะ เอออย่างนั้น มันไม่แดงสดมันแดงออก ยังไงไม่รู้มองไม่สวยอะ เคยลองใช้แล้วโอ้โหสีอย่างกับก้านธูปอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ก้านธูป
อืม
แล้วมันดูน่ากลัว
น่ากลัวเหมือนขนมมันไม่ใช่อาหารเลย
เฮียถึงย้ำไงแดงส้มนะ
อืมส้มแดงแดงส้มเนี่ยแค่นี้อาจารย์แล้วเดี๋ยว
ทิ้งไว้สักพัก
ทิ้งไว้พักนะเดี๋ยวผมจะทำน้ำจิ้มทำน้ำราดเลยทีเดียวเลยเอาที่ออกไปอีกหม้อหนึ่ง
อ่าอ่าโอเค โอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำตัวนี้แหละทำน้ำราด
อ๋อย้ายเพื่ออันนี้น้ำก็เคลือบมาแล้วเดี๋ยวมันก็ซึมเข้าไปแล้ว
ไม่ อ่า ครับ
นี่มาดูน้ำราดกัน
ครับ เดี๋ยวขอละ
แต่นี้ไม่ใช่เป็นสูตรตายตัวนะที่อื่นเขาอาจจะเป็นอีกอะไรยังไงก็แล้วแต่ร้าน
ครับ ใช่ใช่แล้วแต่ร้าน
แล้วแต่ร้านแต่นี้ก็คือเป็นสูตรของเฮียเออ
ครับ แต่ของผมนะเฉพาะเพราะว่าเพราะบ้านผมมันขายขาหมูใช่ไหม
ครับ
ผมใช้น้ำขาหมูเนี่ยแหละ
มันสุดยอดอยู่แล้วนี่
เนี่ยน้ำขาหมูเนี่ยผสมลงไป
ตอนนี้ FC ก็ถามเอ้าแล้วน้ำขาหมูมันทำยังไงล่ะดูแต่คลิปนี้เดี๋ยวเอาใส่ไว้ตอนท้าย
อืม อืม
ที่เฮียเขาสอนสูตร ข้าวขาหมูไว้นะ
เนี่ยแค่นี้อาจารย์
อ่า
แล้วก็ ใส่น้ำตาล อีกหน่อยให้มันหวาน
ให้มันหวาน
แค่นี้เอง
แค่นี้เอง
แค่นี้อาจารย์ไม่มีอื่นแล้ว
มันต้องแค่นี้สิเพราะว่าในนั้นน่ะมันโอ้โหสารพัดที่จะปรุงละ
อ่า อ่าแค่นี้เอง เสร็จแล้ว
ดังนั้นอาจจะคร่าวๆไว้หน่อยน้ำขาหมูเฮียมีอะไรบ้างนะ แต่เดี๋ยวตอนท้ายมีคลิป
เครื่อง เครื่องปรุงเหรอ
ตอนนั้นที่เราไอ้นั่นกัน
ถ้าเครื่องปรุงมันก็เหมือนอันนี้แหละคล้ายๆกันเหมือนที่เราปรุงคล้ายๆเนี่ยมีซอสมีน้ำตาลซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ
อ่า
ผงนัวหน่อย
ฮะ
มันก็สูตรอยู่แค่นี้เอง
แล้วก็เอาไปต้มกับขาหมู
แล้วเครื่องพะโล้ทั่วไป ใช่
มันก็มีความหอมความหวานของหมูอยู่ในนี้
อ่า ใช่ มันเป็นน้ำซุปอยู่แล้วในตัว
เป็นน้ำซุปอยู่แล้ว
อันนี้เวลาเราต้มเราก็ใส่แป้งมันให้มัน
ดัง ฮะ
เหนียวหน่อยหนึ่งเวลาใช้แค่นั้นเอง
ฮะ ก็ตีแป้งลงไป
ก็เสร็จแล้ว
ก็เสร็จแล้ว
อ่า
เดี๋ยวค่อยๆมาดูกันแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาไว้ตอนท้ายนะฮะน้ำขาหมูอ่ะ
อื
หรือ FC รุ่นเก่าอ่ะถ้าดูหรือทำเอาของเฮียเขาไปทำแล้วก็เป็นอันว่าเข้าใจกัน
ม เนี่ยครับพอต้มมันมาเสร็จมันก็จะเป็นออกมาอย่างเป็นลักษณะเป็นแบบนี้
ครับ ออกมาอย่างที่เห็นเมื่อเช้า
เนี่ยอาจารย์ออกมา
นี่อันนี้ก็คือ
ต้มเสร็จแล้ว
นี่แหละที่ทำเพราะเราก็ทำเสริมทำอะไรทุกอย่าง
เนี่ยต้มเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
เนี่ย
เพราะนี่เราตีแป้งเข้าไปเนาะ
ครับแป้งเข้าไป อันเดียวกันอันนี้ยังไม่ใส่แป้ง
อันนั้นเฮียคิดว่าปริมาณแป้งประมาณเท่าไหร่
กะไม่ถูกใส่แล้วก็ดูความเหนียวของมัน
ดูความเหนียวของมันก็ให้ประมาณนี้เนาะ
อย่าให้เหนียวเกินแหละเหนียวเกินแล้วไม่สวยให้มันพอดี
อย่าให้เหนียวเป็นเต้าส่วนแล้วกัน ให้ประมาณนี้
ครับ
ค่อยๆใส่ค่อยๆคนไป
ครับผม
ไฟอ่อนๆจ้ะ
ไม่มีสูตรตายตัว อันนี้มันไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆครับ
<laughs> เนี่ยมีแค่นี้อาจารย์ จบแล้ว
แล้วเดี๋ยวตอนย่างเสร็จก็มาดู
ครับ ครับ
ย่างนี่ก็กี่นาทีกี่อะไรนะ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงไฟ
ครับ
เฮียก็ใช้เตาถ่าน
จุดไฟปุ๊บ2 ชั่วโมงเลย
ในเตาเอาไปดูเตาไปดูเตาไปดูเตา เตาย่างพามาดู นี่เฮียเขาเนี่ยสแตนเลสเลยนะ เนี่ยเตาตัวเนี้ย ก็จุดไฟ
ตัวเดิม ครับจุดไฟ
เอาอังโลเอ้ยไม่เตาแก๊ส
อันนี้เป็นแก๊สตัวนี้ถ่านจากนู้น
เตาถ่านอยู่อันนู้นแล้วแต่จะใช้
ครับผม
แต่อังโลก็เอาไว้ในนี้ให้มีไฟมันพอดีก็2
ครับผม
ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
แล้วก็ อันนี้พอเราก็เปิดแก๊ส
เปิดแก๊ส
แรงไม่แรง
อ่อนมากเลยฮะอ่อนๆเลย่
อ อนๆ
อ่อนเลย
ค่อยๆลมไปเพราะว่าเราใช้2 ชั่วโมง
ครับ 2 ชั่วโมงฮะ
เอาไปพร้อมกันกับเจ้านี่ใช่ไหมฮะ
เหมือนกันเลยพร้อมกันเป๊ะเลย
เอาลงไปพร้อมกัน
พร้อมกันเลย
จะสวยไม่สวยยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพามาดู
นะครับ2 ชั่วโมง
ว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับ ในส่วนรายละเอียดอื่นๆไปดูคลิปก่อนหน้านี้ตอนผมเอาไว้ตอนท้าย งั้นก็จบ
จบครับ
เดี๋ยว ไอ้อะไรนะน้ำส้มที่มีพริกใส่ราดของเฮียสูตรยังไง
ก็ซีอิ๊วดำ
นี่
น้ำตาลทราย
ครับ
น้ำเปล่า
ครับ
น้ำส้มสายชู แป้งนัว5 อย่าง
5 อย่าง แล้วก็ผสมกันไปต้องตั้งไฟตั้งอะไรไหม
ครับ ตั้งไฟฮะให้เดือด
ตั้งไฟให้เดือดแล้วค่อยเอาพริกใส่
พริกใส่พริกมันใส่ทีหลังอยู่แล้วตอนเราขาย
ครับครับ
ใส่ตอนขายอย่างเดียวพริกไม่ได้ใส่เลยใส่ตอนขายเราต้มน้ำไว้เฉยเราต้มน้ำทิ้งไว้อย่างไงเราต้มน้ำไว้เนี้ยต้มไว้เนี่ย2 วัน 2 วันที2 วันทีเนี่ยอย่างนี้ต้มไว้
เนี่ยก็คือต้มไว้แล้ว
ต้มไว้แล้ว
แล้วเดี๋ยวก็เอาพริกใส่
พริกใส่
แล้วก็ใส่
นะเช้ามาก็ต้องอุ่นทุกเช้านะเพราะมันมีน้ำตาลมันจะเสีย ต้องอุ่น
ก็อุ่นไว้อุ่นพอเย็นก็เอาพริกใส่แล้วก็เอาไปวางตามใจถ้วยที่เขาให้ลูกค้าตัก
ใช่ ใช่ผม ใครไม่ใช่ละอุ่นนะเสียนะเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลมีน้ำตาลสูตรน้ำตาลอยู่
ใช่ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูหน้าตาของที่สำเร็จออกมา
ครับ เพราะผมจะออกตอน ตี 4นะของเขาออกตอนตี 4
ตี 4นี่ขายแล้ว
ไม่เอาออกจากเตา
ออกจากเราตี
เพราะผมจะอบไว้ผมไม่ได้ออกมา
4 อบอันเนี้ย2 ชั่วโมง
ชั่วโมงแล้วปิดไว้อยู่งั้นแหละ
แล้วปิดไฟแล้วก็นอนเลย
งั้นแหละครับผม
แล้วก็ตี 4ลงมาก็หยิบออกมา
ครับ
ไล่เรียงอะไรกันไป
ได้ครับผม
พรุ่งนี้สายๆผมมาดูหน้าดูตานะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณ
ครับผมสวัสดีครับผม
เฮียครับ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบเดี๋ยวตัดไปดูตอนออกมาตอนเช้าว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ
<laughs> อ่า
อรุณสวัสดิ์ครับเช้าแล้วครับตามมา ร้านเฮียเอ้ออีกครั้งหนึ่งจะมาดูผลงานเฮียเอ้อเมื่อวานนี้ ลงถังไปแล้วเป็นยังไงบ้างเอาเฮียเอ้อไปอยู่นู่น เดินไปอยู่นู่น เฮียสวัสดีครับสวัสดีครับ ตามมาดูผลงาน ตอนนี้คนก็ซาแล้วนะสายละ
หมดแล้วสายแล้ว
นี่ตามนี่ไงผลงานที่ทำอยู่เมื่อวานนี้ก็หน้าตาออกมาอย่างนี้อันนี้สูตรใหม่ ซอบอกลืมซื้อกุนเชียง <laughs> นี่แล้วก็อันนี้ใช่ไหมฮะที่เมื่อวานเรา
ครับเมื่อวานที่ผมไว้
อบไว้อะไรไว้
ครับ
ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตัวน้ำ
อืม
นี่ น้ำราด <laughs> ตามสูตรมันต้องแบบนี้ ใส่แป้งให้หนืดๆแล้วก็
หนืดหน่อย
อันนี้เขาจะเฮียจะเรียกว่าอะไรน้ำซอสเปรี้ยวซอสเปรี้ยวที่กินกับ
น้ำซอสเปรี้ยวซอสเปรี้ยว หมูแดงหมูกรอบ
งั้นผม เอาหมูแดงหมูกรอบ
หมูแดงหมูกรอบ
หนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่อง
<laughs> ใส่กล่องมาให้
ครับ พี่โจ้เหรอ
ที่บ้านชิมเอากุนเชียงยังไม่มาใช่ไหม
ยังครับ
ไม่เป็นไรเพราะกุนเชียงเราไม่ได้ทำอยู่แล้ว <laughs> นี่ฮะ หมูแดงหมูกรอบ ประมาณนี้เลยครับ กล่องเท่าไหร่นะฮะข้าวหมูแดง
50 บาทครับ
ผมนั่งกินที่นี่แล้วอันนี้พอดีมาคนเดียวเดี๋ยวเอาไปทานเป็นมื้อเช้า อันนี้ต้อง
อะไรแม่
นุ่มๆอย่างนี้เลยเนาะซอ
แม่อะไร ใครเป็น
โอ้ หมูแดงหมูกรอบ กุนเชียงวันนี้ลืม
ยังไม่หายเลยยาก็เหลืออีก ฮะ อะไร ยังไม่หายเลยเรียกยาก็เหลือ ไม่หายเพราะว่าเลยยังไม่หายเลย
แล้วก็มีไข่ด้วย <laughs> เรียบร้อย แล้วเราก็มีใส่ถุงไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะใส่ถุงไปอะไรไปจ่ายตังค์ครับเท่าไหร่ฮะ50 บาทเอ้าทำไมถูกจัง
ราคานี่แหละครับ
ขอน้ำจิ้มนี่ติดไปด้วยนะ ไปชิม แล้วก็ นี่บรรดาข้าวแกงเนี่ยจัดเต็มตู้สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> มา
เด็กชายภูมิทัศน์
นี่ ห่างหายไปนานไม่ได้มาดูเฮียเออไม่ได้มาดูซอทำกับข้าวเนาะเดี๋ยววันหลังมาใหม่ FC จะ
ข้าวไม่มีอะไรเพิ่มแล้วล่ะ
ใช่ครับวนๆอยู่อย่างเงี้ยนะ
นอกจากแค่นี้แหละ
<laughs> วนๆอยู่อย่างนี้นี่ตอนนี้สายละลูกค้าเข้าที่ทำงานหมดละ ก็จะประมาณนี้ เอาวันนี้ไม่มีแกงจืดใช่ไหม
เอาว่าไงแล้วว่าพ่อ แกงจืดเป็นนู่นเลยเรื่องหมูอย่างเดียวตอนนี้แล้วก็ว่าสุกกระสะสุกกระจันก็เป็นมะระ
อ๋อแกงจืดก็ จะได้อ๋อถ้าอยากกินมะระก็วันศุกร์กับวันจันทร์ แล้วก็เลือดหมูนี่สองอย่างนี้เป
เรื่องหมูมีทุกวัน
็น signature ของทางร้านไปแล้ว นี่ครับ มาดูตักราดข้าวสวยๆ สองอย่างเท่าไหร่ฮะราดข้าว
ห้องไหน
<laughs> สองอย่าง
40 บาทค่ะ
เนี่ยสองอย่างนี้40 บาทเต็มเต็ม <laughs> ลูกค้าประจำใช่ไหมฮะ บุคคลในเครื่องแบบลูกค้าประจำก็เดี๋ยวใครเพิ่งมาดูคลิปนี้ร้านเฮียเออร์ก็อยู่ตรงนี้เป็นถนน เรียกว่าถนนที่เข้ามาทาง ซอยวัดละครธรรมนะ สังเกตง่ายๆเห็นประตูวัดละครธรรมเลี้ยวเข้ามาเนี่ยเลี้ยวมาเนี่ยเลี้ยวมาแบบที่น้องเสื้อแดงเขาขี่จักรยานมานี่แหละ แล้วก็ตรงเนี้ย
ข้าว43
อันนี้อิสรภาพ43
ข้าว
ตรงข้ามกับอิสรภาพ43แต่ว่าทะลุไปนี่เป็นถนนอิสรภาพ แล้วก็ไปเนี่ย เห็นตรง ทางด้านซ้ายน่ะ คือที่จอดรถของตลาดพานนก มาอย่างนี้ก็ได้เอารถใหญ่มาก็ไปจอดตลาดพานนกแล้วก็เดินออกมาก็ได้ครับ เดินออกมาก็ได้ ก็ขอบคุณเฮียเออร์ครับที่มาบอก
ครับผม เราดิครับผม
สูตรบอกสร้างงานสร้างอาชีพเนาะเป็นขวัญใจของนัก คนที่อยากประกอบอาชีพอันนี้ก็ได้สูตร ทำข้าวหมูแดงแล้ว
ข้าวจานหนึ่ง
ก็เดี๋ยวเอานี่ไปให้พี่โด
นี่
ชิม
40 บาทขอบคุณมาก
ลาบกับ
มาถึงบ้านแล้วครับพี่โดสวัสดี FC ก่อน
พี่ยองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่
ทำ มาม่า
ไม่ได้ไปแล้วนะ
อยู่ในคลิปที่ครูตั๊กเขาทำ
ไม่มา
เขาเรียกว่าอะไรนะต้มยำ รับประทานกันนี่ฮะของ
เอ๊ะ
เฮียเออร์
รอแน่
โดก็ไม่กินข้าวขาว แต่เดี๋ยวจะเอาหมูกรอบให้โดพี่โดชิมพี่โดชอบกินหมูกรอบ
นี่ ชอบ
เอาไหมหมูกรอบไหมพอจิ้มน้ำจิ้มให้
ไปยืนดูไว้นะ
พระเอกช่องก็กินซะหน่อย หมูกรอบ โอเคไหม
ครับ
นี่ครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ ถ้าใครจะชอบ มาชิมกันหมูแดง หมูแดงหมูกรอบเฮียเออร์ อันนี้เพื่อนๆบอกว่าเอ้าไม่ได้เห็นตอนที่ลงหม้ออบอะไรผมเอาคลิปไว้ตอนท้ายนะฮะ เพราะเคยทำคลิปไปแล้วแต่ว่าหมูแดงเนี่ยเฮียเออร์เขาเพิ่งมาทำ ผมก็เลยมาบอกสูตรหมูแดงเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูรวมกันไปเพราะบางคนอาจเคยดูแล้วอาจจะเบื่อ หรือจะทบทวนก็ไปดูตอนท้ายแล้วก็ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูก็อยู่ที่ end screen ตอนท้ายนะครับลองกดเข้าไปดู หมูกรอบ
ต่อ
หมูแดงฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ ทอดมันของร้านเชฟพอง เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับ